หากคุณกำลังเจอสิ่งที่ตัดสินใจได้ยาก แล้วคุณเลือกที่จะปกป้องครอบครัวไว้เป็นอันดับหนึ่ง ผมขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
รู้ไหมว่าเราเหมือนกันตรงไหนดีกว่า
ไปรับรางวัลกันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาถ่าย vlog นะคะ เนื่องจากครอบครัวหนูเนี่ยได้รับรางวัลนาคราชค่ะ คือมันเป็นรางวัลแบบครอบครัวดีเด่นนะคะ หนูแบบได้รับครั้งแรกเลยก็ตื่นเต้นแทนทุกคนในครอบครัวเลยด้วย แล้ววันนี้หนูต้องตื่นหกโมงได้ไง เพราะว่าต้องมาเป่าผมสระผมตื่นเช้าก็ปกติ แต่ตอนนี้เสียงแหบไม่ไหวแล้ว เพราะหนูก็เป็นหวัดด้วยไง แล้วก็เช้าด้วย เอ้ย เป่าผมกันดีกว่า
ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ วันนี้ให้ยี่หวาใส่เองลองใส่เอง รู้ไหมว่าเราเหมือนกันตรงไหนดีกว่า
หมายถึงหน้าตาหรือนิสัยหรืออะไร
ก็อะไรก็ได้
<laughs> จมูก
สิ่งที่เราเหมือนกันนะคะก็คือค่าสายตานะคะ
อ๋อ
สายตาสั้นร้อยยี่สิบห้าเท่ากัน
เดี๋ยวระหว่างรอคุณพ่อไปซื้ออาหารเช้าให้เรา ก็จะเรียนออนไลน์รอนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเรียนค้างไว้ยังไม่จบก็จะเรียนต่อ เดี๋ยวพวกเราขอกินข้าวก่อนนะคะ
ในวันเลิศเลิศแบบนี้แต่งตัวเลิศเลิศแต่งหน้าเลิศเลิศอาหารก็ต้องเลิศเลิศ
ข้าวขาหมูบางหว่า สาขาเอกชัยบางบอน
บอกว่าอย่าเคี้ยวแจ๊บ
มันดังเอง ครอบครัวแห่งปีต้องกินผักคำเล็กๆ
ดูชุดวันนี้นะคะ เขามีแบบเสริมส้นนะเนาะรองเท้าอะ
สูงขึ้นแบบ
พูดทำไมฮะ ไปรับรางวัลกันครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และเรียนเชิญคุณโจ๊กและครอบครัวครับได้กล่าวถึงความรู้สึกสักเล็กน้อยครับ
ต้องกราบเรียนว่าผมไม่เคยได้รับรางวัลเกี่ยวกับการเป็นคนดีมาก่อนนะครับ มีความหมายมากนะฮะ รางวัลนี้ทำให้เรารู้สึกว่าครอบครัวของเรามาถูกทาง ผมขอฝากถึงครอบครัวทุกครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยหรือว่ายากจนนะครับ หากคุณกำลังเจอสิ่งที่ตัดสินใจได้ยาก แล้วคุณเลือกที่จะปกป้องครอบครัวไว้เป็นอันดับหนึ่ง ผมขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็เสร็จจากงานนาคราชอวอร์ดแล้วนะครับ ส่วนผมตอนนี้จะต้องไปเล่นคอนเสิร์ตต่อที่หัวหิน เพราะว่าผมคือ rockstar
ตอนที่ขึ้นบันไดตอนที่กำลังจะขึ้นเวทีอ่ะป๊าจับแขนหนูไว้แล้วหนูก็เอามือมาจับกระโปรงให้ยกขึ้นมา แล้วหนูก็เหยียบกระโปรงป้องป้องป้องเดิน
อ๋อก็คือฝากไว้ที่ป๊าป๊าไม่ได้เลยเนาะ
ใช่
โชคดีนะ ไปเล่นคอนเสิร์ตหัวหินไปหาเงินให้ครอบครัว เดี๋ยวกลับคืนนี้แหละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
และนี่ก็คือรางวัลนาคราชนะคะ นี่เป็นรางวัลสาขาครอบครัวดีเด่นแห่งปี หนูก็ขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่คอย support ครอบครัวเราเดี๋ยวหนูก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ พวกเต้นกับร้องเพลง อย่าลืมกดเข้าไปดูนะ กดใจด้วย คอมเมนต์ด้วยนะคะ อย่าลืมแชร์ด้วย
ไม่งั้นจะโกรธเลย
บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบา ยเจอกันคลิปหน้าค่ะ